สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูอาหารนะคะ เมนูอีสานพื้นบ้านของเรานะคะ ซุปเผ็ดค่ะ อันดับแรกขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูวิธีการก่อนนะคะ เราจะนำเห็ดลงมาแช่ในน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้มันอ่อนนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเห็ดที่เราแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว ขึ้นจากน้ำนะคะนะ เราก็จะนำมาลงใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ พอหม้อเดือดแล้วเราก็นำเห็ดลงมาใส่ในหม้อเลยนะคะ เรามาดูการทำเมนูอีสานง่ายๆกันนะคะเราจะทำการต้มเห็ดนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ทำให้มันอ่อน จากนั้นเราก็จะนำมาสับให้มันละเอียดนะคะเรามาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูการต้มปลานะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป จากนั้นนำปลาลงใส่หม้อนำปลาลงใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ใส่เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยมะขามขั้นตอนนี้คือการคั่วงานะคะ เพื่อให้มันหอม ซุปเผ็ดจะอร่อยไม่อร่อยขึ้นอยู่กับงาที่เราคั่วว่ามันจะหอมหรือไม่หอมนะคะ เราก็จะใส่ในปริมาณเยอะหน่อยให้มันหอมๆขั้นตอนต่อมาแล้วก็จะทำการโขลกงาให้ละเอียดนะคะ เราก็โขลกไปเลยโขลกใช้แรงลงไปเลยนะคะ โขลกให้มันหอมๆค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างอื่นต่อจ้าเรามาดูเลยนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเห็ดบดที่เราต้มสุกแล้วนำมาสับให้มันละเอียดอย่างนี้นะคะ ให้มันละเอียดได้ที่อย่างนี้ ถ้ามันละเอียดแล้วเราก็เอาแค่นี้พอแล้วเอาแค่นี้เนาะเรามาดูตอนต่อไปว่าทำอย่างไรต่อเนาะค่ะเรามาดูส่วนประกอบในการทำซุปเผ็ดนะคะ ก็จะมีเห็ดที่สับเรียบร้อยแล้ว ผักชีฝรั่ง ใบหอม ใบหัวหอม หอมแบ่งจ้ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบผักชี ผักชีเฉยๆไม่ใช่ผักชีฝรั่งนะคะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหัวหอมจากหัวหอมที่เราหั่นแล้วอันนี้ก็จะเป็นเส้นนะคะ นี่น้ำปลา ผงชูรสเรามาดูขั้นตอนการทำเลยจ้า จากนั้นเราก็จะนำปลามาโขลกให้ละเอียดนะคะ อ๋อลืมค่ะลืม ก็จะมี งาที่เราโขลกละเอียดเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พริกป่นนะคะ มาเริ่มทำเลยจ้า นำเนื้อปลามาโขลกให้ละเอียดนะคะ จากนั้นใส่เห็ดลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วก็โขลก พอใส่เห็ดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ใส่เส้นนะคะใส่เส้น ตามใจชอบเรานะคะ ชอบเส้นน้อยเส้นมากเราก็ใส่ลงไป เราพอแค่นี้นะคะ เอาเท่าที่เรา จะรับประทานหมดในแต่ละวันเราจะไม่ได้ทำเยอะ จากนั้นเราก็โขลกโขลกโขลกคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ใส่พริกลงไปค่ะ เราไม่มีการตวงนะคะเราใช้ในการกะเอา จากความชำนาญนะคะ แล้วก็โขลกต่อไปก่อนโขลกให้มันคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ใส่งาลงไปเลยค่ะงา ให้มันจะได้มีกลิ่นหอมนะคะเวลาเราโขลกให้เข้ากัน ใส่ผักหอมลงไปนะคะหอมโรยลงไป <laughs> อันนี้เป็นความผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ ทุกอย่างมันต้องมีการผิดพลาดเนาะ แล้วก็ใส่ลงไป ไอ้ตรงนี้เราเอาไว้โรยปะหน้าเขาเรียกว่าผักชีโรยหน้า แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ตามด้วยนะคะ ตามด้วย ผงชูรสเล็กน้อย จากนั้นก็คนให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ชิม ว่ามันจะอร่อยไหมขาดอะไรตรงไหนไหม อร่อยแล้วค่ะ เราไม่ต้องปรุงเพิ่ม เพราะว่าเรา กะมาดี โอ้ยบอกอยากเถอะพี่น้องเอ้ย บอกภาษากลางกะเดียเนาะอ่ะ เอากะบอกไปสละเนาะพี่น้องเนาะ เอาเราจะมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตักให้ดูนะคะ ว่าหน้าตามเป็นยังไงนะคะ ค่ะ เมนูซุปเห็ดแซ่บๆก็เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด ไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ